ก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กับผมที่สวนป่านาทุ่งมน นะครับ โครงการเตรียมสวนก่อนเกษียณของผมนะครับ ตอนนี้ก็ทำมาได้ประมาณสัก หนึ่งปีสองเดือนแล้วนะครับ เช้าวันนี้ก็อากาศดีนะครับ ฝนตกปล่อยๆนะครับ วันนี้ผมขออัปเดตนะครับ ริมคลองส่วนบนแล้วก็อุโมงค์ต้นไม้ส่วนบน นะครับ ของสวนผมนะครับ ตรงอุโมงค์ต้นไม้ส่วนบนนะครับ ก็ระยะห่างก็ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณสักสามเมตรนะครับ ผมก็ปลูกออกจากคันแดนเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็เว้นทางเดินเป็น เว้นเป็นทางเดินอีกเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกประมาณเมตรหนึ่งก็จะถึงคลองนะครับต้นไม้ที่ผมปลูกนะครับ ก็จะมีพวกสะเดานะครับ มะค่าโมง พะยุง นะครับ ตรงคันแดนนะครับ หลักๆผม ปลูกต้นสะเดานะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นพวกมะค่าโมง มะฮอกกานี พะยุง นะครับ แล้วก็ต้นสะแบงนะครับ ต้นสะเดาที่ปลูกตรงริมคันแดนนะครับ ต้นยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ ผมเพิ่งลงตอนประมาณเดือนเมษายนของปีนี้นะครับ ประมาณ สามสี่ เดือน แต่ก็น่าจะเริ่มติดแล้วนะครับ วันนี้ก็มีลง พยุงเพิ่มอีก สี่ห้า ต้นของบริเวณส่วนบน นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ จะเป็น บ่อเก็บน้ำนะครับ ขนาด ประมาณสักสามคูณห้าเมตรนะครับ ก็ลึกก็น่าจะประมาณ สองถึงสาม เมตร นะครับ ก็เก็บน้ำไว้ลดช่วง หน้าแล้งนะครับ หลังจากอุโมงค์ส่วนบนแล้วนะครับ ก็จะเดินลัดลงไปจะเป็น เชื่อมนะครับ อุโมงค์ส่วนล่างที่จะ ปลูกบ้านนะครับ เนินดินตรงนี้นะครับ ผมถมไว้นะครับ ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะทำ ที่เก็บน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำลงไปที่ สวนป่าผมนะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็ดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะทำอะไร นะครับ ส่วนสวนป่าของผมนะครับ วันนี้ก็ลงอีกประมาณสัก ยี่สิบ ต้นนะครับ ก็จะเป็นพยุง นะครับ แล้วก็ ขี้เหล็กนะครับ ต้นโตๆสูงๆนะครับ ก็จะเป็นต้น กระถินเทพาที่ปลูกปีที่แล้วนะครับ สวนป่าส่วนบนของผมนะครับ ผมตั้งใจว่าจะปลูกให้เป็นสวนป่าไว้เก็บเห็ดนะครับ ก็เนื้อที่ก็น่าจะประมาณไร่กว่าๆนะครับสำหรับตรงนี้ นะครับ ผมหลักๆผมก็จะลงพวกกระถินเทพา พยุงประดู่นะครับ มะกล่ำต้นชำฉา มะค่าโมงนะครับ แล้วก็มี ไม้อื่นๆแทรกอีกนะครับ มียางพวง มีต้นลังพวกนี้เข้ามาเสริมนะครับ อย่างละห้าต้นสิบต้น นะครับ ก็มีติด ส่วนใหญ่ก็ติดนะครับ แต่ก็ต้องมีซ่อมอีก พอสมควรนะครับ อันนี้เป็นคลองน้ำที่ผม ขุดดักไว้นะครับ ดักจากน้ำของบ่อของพี่หนูนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำขังนะครับ ต้นไม้ผมปลูกไม่ติด ผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำคลองน้ำขึ้นมานะครับ ไว้เก็บน้ำ ตอนนี้ผมยังไม่ปล่อยปลานะครับ ผมมีเอาหอย หอยโข่งนะครับ มาลงไว้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวนะครับ แต่วันนี้ยังไม่เห็นเลย นะครับ เดินมาตรงนี้นะครับ จะเป็นอุโมงค์เชื่อม ระหว่าง ของส่วนบนนะครับ กับส่วนที่จะเดินลงไปปลูกบ้านนะครับ ก็ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ สาม เมตรนะครับ ผมก็ปลูก นะครับ พวก พยุงต้นแดงนะครับ พยุงไหหลำมะกร่ำ นะครับ ชงโค มะฮอกกานีนะครับ ปลูกไว้ แล้วก็วันนี้ผมเอาเม็ด มะขามนะครับ มาโรยไว้นะครับ เป็นแนวคัน นะครับ การว่าจะให้ตั้งใจว่าจะให้ทำเป็นรั้วนะครับ พอโตขึ้นมานะครับ ก็คงตัดให้ประมาณเท่าเอวนะครับ ก็จะให้ความสูงเท่านี้นะครับ ต้นไม้ส่วนใหญ่ก็บริเวณตรงนี้ผมปลูกประมาณเดือนเมษานะครับ ก็ติดหมดแล้วนะครับ เริ่มแตกเริ่มอะไรกันนะครับ ตรงนี้เป็นคลองรอบ สวนป่าผมนะครับ ที่จะเชื่อมกับคลองที่จะ ลงไปเป็นของส่วนล่างนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ก่อนถึงลานปลูกบ้านนะครับ ก็จะมีอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ความกว้างก็น่าจะประมาณสักห้าเมตร สี่ สี่ถึงห้าเมตรนะครับ สองข้างผมก็จะปลูกพวกไม้ป่าไว้นะครับ ก็จะมีพวก กรันเกลาสะเดานะครับ ต้นแดงนะครับ ต้น ต้นอะไรเนาะ กาสะรองนะครับ ปลูกไว้ แล้วก็มีพะยอมนะครับ มีอินทนิลนะครับ ผมพยายามที่จะลงไม้ดอกที่มีกลิ่นหอมนะครับ ก็คือพะยอมกับกรันเกลานะครับ แต่ว่าค่อนข้างจะแล้งนะครับ เขาก็เลย มีตายบ้าง ก็มีตายบ้างเหลือบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นต้นสะเดาม่วงนะครับ กับสะเดาทวาย นะครับ ตอนแรกสะเดาทวายโดนตัดต้นเล็กๆนะครับ ผมนึกว่าเขา ไปเสร็จแล้ว ผมก็เลยเอาสะเดาม่วงมาปลูกข้างกัน ก็สวยทั้งคู่นะครับ ตรงกลางนะครับ ผมตั้งใจว่าปีหน้านะครับ ผมจะปลูกเป็นไม้ผลนะครับ ยังไม่กล้าเอามาลงปีนี้ เพราะว่ามันแดดจัดนะครับ ก็เลย ปลูกไม้ป่าให้มันเป็นอุโมงค์ไว้นะครับ กะว่าปีหน้าพอมีร่มเงามาบ้าง ก็จะลงพวกไม้ผลนะครับ ที่เตรียมไว้ก็จะมีทุเรียน นะครับ มะม่วง ลิ้นจี่ แล้วก็เงาะนะครับ ก็น่าจะลงสัก สองสาม ต้น อย่างละ สองสาม ต้นนะครับ พอได้กินนะครับ ลงเยอะก็คงจะดูแลไม่ไหว นะครับ ตัวนี้เป็นคลองส่วนบนนะครับ ที่จะเชื่อมลงมาคลองส่วนล่าง บริเวณตรงนี้ก็เป็นสวนป่านะครับ ผมก็จะมีคลองรอบสวนป่าผมเลย นะครับ ปีที่แล้วน้ำตรงคลองส่วนบนก็แห้งนะครับ อันนี้มองไปจะเป็นคลองส่วนล่างที่จะไปเชื่อมกับ ไปเชื่อมกับนาข้าวผมนะครับ สำหรับตรงบริเวณที่จะปลูกผลไม้ผมทำไว้เป็นสองช่องนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ห่างมานิดนึงก็ประมาณสัก หกเจ็ด เมตรนะครับ ก็จะทำเป็นอุโมงค์ไว้นะครับ ก็จะมีพะยุง นะครับ ต้นแดง มะฮอกกานีนะครับ ปลูกไว้สองฝั่ง นะครับ ส่วนบ่อน้ำตรงนี้นะครับ ผมขุด เพื่อดักน้ำนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ตรงนี้ผมตั้งใจจะทำเป็นสวน สวนผลไม้นะครับ แต่โดนน้ำท่วม ปีนี้ผมก็เลยตัดสินใจที่จะ ขุดนะครับ เพื่อเก็บน้ำ ผมยังไม่ปล่อยปลานะครับ วันนี้ผมก็ลง วันนี้ผมเอา มะพร้าว มะพร้าวต้นใหญ่นะครับ มะพร้าวใหญ่ มะพร้าวพันธุ์พื้นบ้านมาลงบริเวณตรงนี้สามต้น แล้วก็ บ่อใหญ่อีกประมาณสามต้นนะครับ เดินจากตรงนี้ขึ้นไปนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นบริเวณที่จะปลูกบ้านนะครับ บริเวณตรงนี้ผมก็ทำเป็นอุโมงค์ไว้เหมือนกันนะครับ ตั้งใจว่าจะลงไม้ผลนะครับ บริเวณตรงนี้คือ พื้นที่เตรียมปลูกบ้านนะครับ ความกว้างก็ประมาณสัก สิบสอง เมตร ความยาวก็ประมาณสัก สิบเก้า เมตรนะครับ ตรงริมบ่อตรงนี้นะครับ ผมก็จะมีไผ่ มีต้นกระสัง อันนี้ต้นหูกวางนะครับ มาปลูกไว้ มีมะกร่ำ มีต้นแค นะครับ แค แคนานะครับ มาปลูกไว้ แล้วก็จะมีอุโมงค์ต้นไม้อีกตรงนึงนะครับ ก็กว้างประมาณสัก ห้าหก เมตรนะครับ ผมตั้งใจว่าจะปลูกพวกไม้ผลเหมือนกัน ตอนนี้เอามะขามป้อมยักษ์มาลงไว้นะครับ สองฝั่งผมก็จะมีไม้ป่านะครับ ก็มีพวก พยุงไหหลำต้นแดงนะครับ พยุง พะยอมพวกนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะครับของโครงการนะครับ ตอนนี้ผมมีปล่อยปลานิลปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็มีปลาบึก สิบห้า ตัว วันนี้ผมก็เอาข่านะครับ เอามะพร้าวมาลง นะครับ มะพร้าวเพิ่งยอดโผล่มานิดนึง ผมก็เอามาลง เพราะว่า ช่วงนี้น่าจะไม่ค่อยได้กลับนะครับ เพราะว่ายัง เป็นช่วงโควิดระบาดหนักอยู่นะครับ ตรงนี้ผมด้านล่างตรงติด ตรงติดบ่อนะครับ ผมก็จะลงพวกสะเดานะครับ ส่วนด้านบนผมมีไม้เบาบักนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ผมเพาะจากเมล็ดนะครับ ซื้อเมล็ดจากทางอินเทอร์เน็ตมานะครับ ก็มีลงไว้ สี่ห้า ต้น มีสี่ต้นนะครับ ตรงนี้บริเวณปลูกบ้านนะครับ สำหรับการอัปเดตนะครับ ส่วนบนแล้วก็ส่วน และส่วนที่เป็น สำหรับปลูกบ้านนะครับ ก็ขออัปเดตประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ และสวัสดีครับ